สืบสารทำรงไทยด้วยใจพัก สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงของรายการสืบสารทรรรงไทยด้วยใจพักรายการที่เป็นความร่วมมือระหว่างสำนักงานคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริหรือสำนักงานกปร,รอกับทางสถานีวิทยุจสร้อยนะคะและวันนี้ค่ะดิฉันฐานุตราลีิวิทยานนทรับหน้าที่ดำเนินรายการค่ะเดินทางมาที่หมู่บ้านชาวไทยมุสลิมหมู่ที่8ตำบลสามพระยาอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีนะคะอยู่ที่บ้านของผู้ใหญ่อุดรหมันมณีค่ะ สวัสดีครับสวัสดีค่ะผู้ใหญ่คะต้องให้ผู้ใหญ่เล่าให้ฟังลคะค่ะเพราะว่าวันนี้เนี่ยผู้ใหญ่ดอดรเป็นเกษตรกรขยายผลทําเกษตรแบบผสมผสานของทางศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยทรายอันเนื่องมาจากพระราชดำรินะคะครเรียกได้ว่าเป็นอีกบุคคลหน,นึ่งที่มีไรายได้ที่มั่นคงจากการจําหน่ายผลผลิตต่างๆที่อยู่ในพื้นที่เพราะว่าเท่าที่เห็นเนี่ยผลผลิตเยอะมากเลยในพื้นที่นี้กี่ไร่คะผู้ใหญ่ ทั้งหมดเนี่ยห้าไร่ครับ5ไร่ที่ใกล้น้ำห้าไร่แต่ที่ผมทำเนี่ยคแค่สามไร่ครับทำไม่ถึงห้าไร่อ๋อยังใช้ไม่เต็มพื้นที่ยังเยอะขนาดนี้เลยนะคะคพวกผลผลิตต่างๆเนี่ยค่ะทราบว่ายังมีการต่อย,ยอดเอามาสร้างสารรค์เป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆออกจำหน่ายด้วยอยากให้ผู้ใหญ่เล่าให้ฟังหน่อยค่ะครับจริงๆที่ผมทำเนี่ยก็ทำตามแนวปัจจัาเศรษฐกิจพอเพียงของพระองค์ท่านทำแบบปลูกพืชผสมผสานการเลี้ยงสัตว์เลี้ยงปลาในพื้นที่เดียวกันะนะครับ บางทีบางครั้งถ้าเราจะขายเป็นของสดไปเลยบางทีบางครั้งมันอาจจะซ้ำซ้อนหรือว่าตลาดทั่วไปก็มีเราก็มาแปรรูปครับทาแปรรูปอย่างพวกปลาที่เราได้เข้ามาครับเราเลี้ยงไว้เนี่ยเราก็ขึ้นมาทําเป็นปลาแดดเดียวแล้วทอดทอดเราก็ไปขายถึงบ้านเลยถึงมือคนกินเลยไม่ต้องคือกินได้เลยอันนี้เสิร์ฟเลยครับโอ้โหนะคะนอกจากปลาแดดเดียวเรื่องมีอะไรอีกคะเห็นบอกว่ามีทํา เค้กกล้วยหอมด้วยใช่ครับอันนี้เราก็ปลูกกล้วยหอมไว้ถ้าเราขายเป,เป็นเป็นเป็นวีละถามว่ามันก็เกลื่อนตลาดมีแล้วเราก็มาแปรรูปอยากแม่บ้านผมทาขนมเก่งมากครับก็เอามาเป็นขนมเป็นเค้กกล้วยหอมส่งตามที่ห้องประชุมต่างๆหรือว่าใครมีงานก็สั่งมาแล้วก็ทําจําหน่ายส่งร้านค้าบ้างครับก็คือผลผลิตจากในพื้นที่กเกษตรผสมผสานของเราทรบาบมาว่าล่าสุดเนี่ย ยังมีอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่กําลังได้รับความนิยมเป็นอย่างมากให้ผู claro ok ้ใหญ่เล่าให้ฟังหน่อยค่ะเห็นบอกว่าตอนนี้วางจาหน่ายแป๊บเดียวก็หมดมีออเดอร์สั่งมาตลอดเลยก็คือจริงๆที่ผมทำเนี่ยมันหลากหลายอาชีพครับเพราะว่าอาชีพที่เราเลี้ยงเนี่ยมีมีไก่ไข่มีไก่พื้นเมืองไก่เขียวห้วยทรายแล้วก็แพะเนื้อด้วยแพะนมด้วยคือจริงๆล่าสุดเนี่ยครับก็เป็นงานบรสุทสัตว์ครับงานบุสัตว์มาส่งเสริมให้เราเลี้ยงไก่เขียวห้วยทรายไว้ เมื่อเลี้ยงไว้ถ้าเราขายเป็นกิโลก็กิโลละ80บาทนะครับถ้าเรามานั่งขายกิโล80บาทมันก็เหมือนว่าทั่วไปก็มีการแปลรูปครับมาทำเป็นข้าวมันไก่เขียวห้วยรายอันนี้ก็ไก่เขียวห้วยรายก็มีที่นี่ที่เดียวที่อื่นไม่มีครับขึ้นชื่อว่าไก่เขียวห้วยรายต้องมีที่นี่แล้วก็ใครจะกินไก่เขียวห้วยรายก็ต้องมาที่นี่เราก็รวมกลุ่มกันตั้งเป็นกลุ่มทำเป็นข้าวมันไก่เขียวห้วยรายจัดจำหน่ายค อันนี้พูดถึงเรื่องของกินมีทั้งของขาวของหวานขนมมีเรียบร้อยแล้วทีนี้ในเรื่องของใช้มาต่อยอดตอนนี้เห็นบอกว่าเรื่องของแชมพูแชมพูนี้ก็กำลังฮอตฮิตเลยแชมพูประคำดีควายตรงนี้เราได้มีการเรียนรู้หรือว่ามีการไปหัดทำแชมพูมาจากไหนคะครับจริงๆตรงนี้พอบผมเองก็ไม่มีองค์ความรู้หรอกผมได้ไปพูดคุยกับท่านผอศูนย์ พอสูตท่านได้ใช้แชมพูประคำดีกวายแต่มันค่อนข้างจะไม่ค่อยมีวางตามท้องตลาดมีก็แพงมาก<ฆ>ท่านก็เลยส่งเจ้าหน้าที่ของสูนไปอบรมเอาองค์ความรู้มาแล้วก็ผมเองก็จัดตั้งกลุ่มวิสาหกิจชุมชน<ฮ>ก็ได้เอาสมาชิกในหมู่บ้านหมู่แปดแห่งนี้รวมทั้งผมด้วยขึ้นไปอบรมแล้วก็ได้ทำแชมพูประคำดีควายนะ<ฆ>ครับทำแล้วก็ได้ลองเอามาทดลองใช้ตอนนี้ติดชาร์จแล้วครับ ขายขายได้ทั่วทั่วทั้งประเทศแล้วอืค่ะเรื่องของแชมพูประคำดีควายอันนี้เป็นพืชสมุนไพรที่มันมีอยู่ในพื้นที่บ้านเราหรือเปล่าคะไม่ใช่ครับจริงๆแล้วประคำดีควายเนี่ยมันยส่วนมากมันอยู่ทางอีสานนะครับแต่ว่าการที่เราได้เรียนรู้ได้พอได้นํามาใช้มันเป็นสมุนไพรที่ดีตัวหนังศรีษะมากเลยก็นํามาแจกจ่ายนําต้นมาแจกจ่ายให้สมาชิกได้ปลูก ปลูกแล้วครับแล้วก็สรรพคุณของสมุนไพรประคําดีควายเนี่ยมันช่วยแก้เชื้อราบนหนังศรีรษะแล้วก็ทำให้เมื่อไม่เป็นเชื้อราผมเราก็ไม่ร่วงใช่ไหมครับอืมค่ะแล้วก็มีความเขาผสมขิงไปด้วย ครับตรงนี้มันก็ไปช่วยในใน,ในกลิ่นหอมด้วยครับอ่าอันนี้เป็นสรรพคุณของประคำดีควายที่เราได้เรียนรู้มาจากศูนย์ศึกษาห้วยทรายแล้วก็มาทําเป็นแชมพูนะคะตอนนี้เรื่องของการทาแชมพูค่ะก่อนที่จะมาทําคือต้องไปเรียนที่ศูนย์หรือว่าเจ้าหน้าที่มาแนะนําถึงบ้านคะจริงๆเราไปทากันที่ศูนย์ครับไปทำที่ศูนย์รวมสมาชิกไปทาค,ครับไปทําที่ศูนย์ต้องไปฝึกอบรมประมาณอาทิตย์หนึ่ง ประมาณหนึ่งอาทิตย์เราก็ทำแชมพูเป็นแล้วก็กลับมาทำด้วยกันตอนนี้มีสมาชิกที่อยู่ในกลุ่มที่ร่วมกันผลิตแชมพูกับเรากี่คนคะเนี่ยผู้ใหญ่ก็กลุ่มหนึ่งสิคนครับสิบคนสิบคนครับเป็นการชักชวนยังไงกันบ้างคะจริงๆแล้วผมประกาศประชาสัมพันธ์ทางหอ,อกกระจายข่าวแต่ทีนี้ความสมัครใจของลูกบ้านบางคนก็อาจจะไม่ไม่เข้าใจว่าทำแล้วจะได้อะไรทำแล้วจะมีมีไรายได้ไหม เพราะว่าเรายัางไม่ได้ชี้แจงว่าถ้าทำเราจะมีไรายได้จากตรงนี้มีปันผลเราไม่ได้ชี้แจงครับ<ม>แค่แนะนําให้ไปทํะทดลองทําก่อนค่ะแล้วเรารวมกลุ่มกันมานานยังคะเนี่ยจริงๆของผมเนี่ยตั้งเป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชนค่ะเป็นหมู่บ้านชาวไทยมุสลิมเชิงอัตลักษณ์การท่องเที่ยวประมาณเนี้ยครับตั้งไว้แล้วเพราะว่าของผมมีทํานมแพะสบู่นมแพะทําพวกนี้อยู่ด้วยครับนมแพะพัชไรด้วย อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่ทําขึ้นมาเสริมในกลุ่มวิสาหกิจชุมชนของรเรารแล้วการทํางานของกลุ่มค่ะเรามีสมาชิกกันอยู่10คนใช่ไหมคะตรงนี้เนี่ยเรามีการแบ่งหน้าที่การทํางานยังไงกันบ้างคะก็จริงๆตามการทํำคัมดีควายแชมพูะคัมดีควายนี่ก็จะมีมีการตั้งแต่ขบวนการตั้งแต่ต้ม ต้มรูกประคำดีกวา่าแล้วก็เอามากองเอามาต้องตั้งทิ้งไว้เป็นอาทิตย์นะครับแล้วก็เอามากอกใส่ขวดเอาไปซีนเอาไปอะไรก็มีกระบวนการแบ่งหน้าที่การทําครับพราะมีการติดสติกเกอร์ด้วยมีการซีนขวดด้วยก็แบ่งแบ่งหน้าที่การทาค่ะแล้วหลังจากที่เราทําผลิตภัณฑ์เสร็จนําไปจําหน่ายที่ไหนบ้างแล้วได้รับผลตอบรับเป็นยังไงบ้างคะ จริงๆตรงนี้ถือว่าเป็นนิมิตใหม่ที่ดีสําหรับพวกผมครับเพราะว่าธรรมดาแล้วเราทำเนี่ยเราต้องลงโซเชียลเราต้องไปขายท้องตลาดเองแต่ตัวเนี้ยศูนย์ห้วยสายเนี่ยซึ่งเป็น,เป,นเป็นเปรียบเ,เสเมือนแม่ของพวกผมเนี่ยรับหน้าที่การตลาดให้ด้วยโอ oh, ค่ะครับรับหน้าที่การตลาดก็คือความมั่นใจของคนทั่วไปเมื่อศูนย์ขายเนี่ยผลิตภัณฑ์จากศูนย์ต้องเป็นของดีแน่นอนแล้วก็ของที่มีคุณภาพ แลวส่วนหนึ่งของพวกผมก็มีหากการตลาดเองด้วยพวกผมก็มีเพื่อนเพื่อนพวกพวกพวก้องก,ก,ก็นําไปโฆษณาแล้วก็ขายนําไปขายด้วยส่วนหนึ่งส่วนมากจะเป็นจากศูนย์ส่วนมากกว่าครับเอาไปตั้งจําหน่ายที่อาคารผลิตภัณฑ์ของศูนย์ผลตอบรับ,ปรบเป็นไงคะตั้งแต่เอาไปจําหน่ายมาทดีมากมค,ครับตอนนี้เดือนละ5้าร้อยขวดว้าวพี่จาหน่ายอยู่จำหน่ายได้เดือนละห้าร้อยขวดครับโอ้โหก็ถือว่าเป็นเป็นเรียกว่า ประสบความสําเร็จขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งสาหรับผลิตภัณฑ์ที่เราทํากันในกลุ่มครับชาวบ้านของเรานะคะแล้วอย่างนี้จะมีการต่อย,ยอดพัฒนาผลิตภัณฑ์แชมพูอีกไหมคะจะเพิ่มส่วนผสมอะไรลงไปนอกจากขิกงอีกไหมคะคงไม่หรอกครับคงเอาสูตรนี้เป็นจุดสูตรนี้เป็นสูตรที่มั่นคงแล้วแล้วมีอย่างเดียวเราจะทําให้ได้อยออททาโรงงานทาเป็นเป็นลงผลิตที่ได้อยย พอได้ออยจริงๆเราสามารถที่จะส่งได้ทั่วประเทศเลยครับอ่าค่ะนั่นคืออนาคตต่อไปครับซึ่งอีกไม่นานรเราก็จะัฒงานไดถึงขั้นนั้นแล้วนะคะตอนนี้อยากให้ผู้ใหญ่อุดอนค่ะได้สรุปถึงประโยชน์ความรู้ต่างๆองค์ความรู้ต่างๆที่เราได้รับมาจากศูนย์ห้วยสายให้ฟังหน่อยค่ะครับ,รบจริงๆแล้วการที่เราได้รับประโยชน์จากศูนย์เนี่ยศูนย์เนี่ยเป็นตัวแทนจากพ่อหลวงนะครับองค์ความรู้ทั้งหมดที่พระอ,องค์ท่านมีเนี่ยท่านก็จะมาถ่ายทอด ลงสู่ศูนย,ย์วทรายศูนย์วทรายก็จะมีการอบรมต่างๆให้เกษตรกรได้ปอบรมผมเองก็เป็นบุคคลหนึ่งนะครับที่ได้ไปอบรมกับศูนย์วทรายมาหลายเรื่องและหลายเรื่องในเราด้วยกันไม่ว่าจะเป็นปัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเรื่องเกษตรผสมผสานหลายๆหลายๆเรื่องราวครับก็ได้นําองค์ความรู้ไม่ว่าหลายๆอย่างนี้ได้มาปฏิบัติได้มานํามาใช้แล้วก็บอกลูกบอกหลานแล้วก็นํามาบอกลูกบ้านด้วยครับ ซึ่งมันทําให้เราอยู่ได้อย่างมั่นคงในพื้นที่ตัวเองครับจริงๆเดี๋ยวนี้ทําเกษตรษเชิงเดียวเราก็ผ่านกันมาหมดแล้วปล,ลูกพืชล้มลุกเลี้ยงโคนมเป็นเชิงเดียวแต่พอเรามาทําเป็นเกษตรผสมผสานนี่เรามั่นใจว่าเรามีของในไร่ที่ปลอดภัยกินแล้วก็แจกจ่ายลูกบ้านแจกจ่ายกับเพื่อนบ้านเหลือจากนั้นเราก็ขายเราทําให้เรามีความสุขครับทั้งหมดนี้ต,ต้องขอบคุณพ่อหลวงเป็นอย่างมากเลยที่ถ่ายทอด องความรู้ให้กับศูนย์ต่างๆศูนก็เปรียบเสมือนคนที่สอนให้เราตกปลาว่าใช้เหยื่อยังไงเราก็มาตกปลาเองตรงนี้ก็ต้องขอบคุณท่านเป็นอย่างมากครับวันนี้ต้องขอบคุณทางผู้ใหญ่ดอนหมันมณนีนะคะผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่8ตำบลสามพระยาอำเภอชะอามจังหวัดเพชรบ,บุรีค่ะที่มาถ่ายทอดเรื่องราวให้เราได้ทราบกันนะคะผู้ใหญ่เป็นเกษตรกร,ร,กรขยายผลทํากเกษตรแบบผสมผสานของทางศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยทรายอันเนื่องมาจากพระราชดำริค่ะขอบคุณนะคะ,คะ,คะสวัสดีค่ะผ สำหรับใครที่ต้องการติดตามฟังรายการย้อนหลังนะคะก็สามารถติดตามได้จากทางเว็บไซต์ JS100 ค่ะทาง YouTube JS100 Radio และทางเว็บไซต์ของสำนักงานกปร,ะรนะคะ w w w r d p b g o t h ค่ะติดตามรายการสืบสารทำรรงไทยด้วยใจพักได้ใหม่ครั้งหน้าในเวลาเดียวกันนี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะสำนักงานกปรร,ร่วมสืบสารงานพระราชดำริ